เป็นจังไดครับ สภาพ หลังจากได้เหรียญทองกีฬาสีโรงเรียน เป็นจังไดอาการ มินตาเป็นอะไร ฮะ วิ่ง
เสื้อผ้า
แล้วขาเป็นไงบ้างขา ฮะ ขาเป็นไง ปวดขาบ่ ลูกบ่ได้เลยบ่ตอนเนี่ย ฮะ เฮ้ย เราอย่าทำให้ <laughs> โรงเรียน เดี๋ยวครูเห็นแบบนี้มันจะเหมือนแบบ เราไม่มีสปิริตในการเป็นแชมป์นะ เผื่อเขาให้เราแบบไปวิ่งโชว์ว่า เออ หลังจากที่ได้เหรียญทอง การวิ่งเป็นไงบ้าง อ่ะ มินตาลุกขึ้น โชว์หน่อยมา หนึ่ง สอง สาม วันนี้ต้องถ่ายฟันโอด้วยนะ โอเคไหม มา ชูมือสองนิ้ว ว่าไหว หนึ่ง สอง สาม ชูสองนิ้ว หนึ่ง สอง สาม ชูมือขึ้น